Bai Im Studio ขอพาท่านผู้ชมมารับชมเหตุการณ์ก่อนที่แม่ด้วนจะพาน้องเวหาเข้าโขงช้าง เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า หลังจากที่แม่ด้วนคลอดก็พาน้องเวหามาที่ทุ่งกวาง มาพบกับโขลงช้างที่มารวมตัวกัน เพื่อมาแสดงความยินดีกับแม่ด้วน หลังจากนั้นแม่ด้วนก็พาน้องเวหากลับไปที่เขาเขียว และทราบข่าวว่า ปัจจุบันนี้แม่ด้วนได้เข้าโขงไปแล้ว นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ก่อนที่แม่ด้วนจะพาน้องเวหากลับไปที่เขาเขียวนะครับ มาย้อนดูเหตุการณ์กันว่า ในวันแรกที่แม่ด้วนพาน้องเวหามาที่ทุ่งกวาง ก็ได้เผชิญกับหมาจิ้งจอก
ฮะ
อ่ะแล้ว
อะไรนะ
เนี่ยพี่ตียังเพลินอยู่เลยอ่ะอยู่ห่างกันอ่ะไม่แน่อาจจะค้าง
อยู่ในบ้าน
เดี๋ยว เออเดี๋ยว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 ลองถามถามพี่ตีก่อนนะแป๊บนึง
ลูกเล็กนะเลยตามช้าหน่อย
โอเคโอเค
นี่เป็นช่วงเหตุการณ์ที่เผชิญหน้ากับหมาจิ้งจอกในช่วงที่สองนะครับ
คุณกุ๊กตอนเนี้ยมันได้ขึ้น
ช่วงแรกได้วิ่งไล่แล้ว จะเดินกลับมาในช่วงที่สอง ยังคาใจเพราะหมาจิ้งจอกยังจ้องมองอยู่
ไปกลางวันนะ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ น่าระทึกใจและ หวั่นเกรงเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุว่าน้องเวหายังเล็กอยู่ แต่อย่างไรก็ตามแม่ด้วนและโขลงช้าง แม่รับทั้งสองได้พยายามปกป้องน้องเวหาจนหมาจิ้งจอก
มาเปิด
ได้วิ่งหลบหนีไป
ฝนจะตกเนาะ
ใช่
จิ้งจอกขวัญเสียไปแล้ว
มันฝันเสียเลยเนาะ ไปทางไหน
จะไปตามกันนั่นแหละ
ค่อยๆตามค่อยๆตาม
อันนี้ลูกช้างอยู่นู่นตัวนึง ช้างสิ
เอ้ยนี่ลูกแม่ไหนวะเนี่ย
ช้างสิเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่จะค้างไหม
ลูกแม่ไหนแม่
ที่เห็นเห็นแบบเอ๊ะคนคนนี้คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหน
แม่ด้วนคงกลัวว่าน้องเวหาจะได้รับอันตราย จึงพาน้องเวหากลับไปที่เขาเขียว
เมื่อผู้สาวกลัวครอบครัวเรา
ซึ่งตอนโขลงช้างมารวมตัวกันนั้น เป็นที่น่าแปลกใจว่าทำไมภูผาพี่ชายเวหาจึงเงียบหายไป แต่แล้วในวันที่แม่ด้วนพาน้องเวหากลับไปที่เขาเขียวนั้น ก็ปรากฏตัวของพาย ภูผา เมฆา ไพลินและโวยวายอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ห่างไกลกัน จึงคาดหมายได้ว่าพายภูผาและโขงอาจจะกลับมารับน้อง แต่โขลงช้างของพายภูผายังซ่อนอยู่ในเขาเขียว ได้ยินแต่เสียงร้อง และเห็นเพียงพายเมฆาออกมากินดินโป่ง ไม่นานก็ปรากฏภาพถ่ายจากนักท่องเที่ยว เห็นแม่ด้วนและน้องเวหาเดินนำหน้าโขลงช้าง ซึ่งกำลังออกมาจากป่า ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นโขลงช้างของเมฆาภูผา ซึ่งแน่นอนว่าทั้ง เอฟ ซี และแอดมินต่างเฝ้ารอภาพอันสวยงามที่แม่ด้วนเข้าโขลงช้าง อยากรู้ว่าครอบครัวตัวตึง ภูเขา ภูผา เวหา ไพลินและโวยวาย เมื่อรับน้องเวหาเข้าโขงแล้วจะเป็นอย่างไร